เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwTiwD และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปรีวิวตัวละครใหม่นะครับซันจิบุกถล่มโอนิงาชิมะนะครับเป็นตัวละครสายหมัดสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับทุกคนเปลี่ยนธาตุได้นั่นเองนะครับ
เอาละครับทุกคนสำหรับใครที่กำลังมองหา ID ดองเพชรนะครับต้องเว็บ Zombie Rush นะครับเป็นเว็บสุ่ม ID ดองเพชรเกม One Piece Bounty Rush นะครับทุกคนเริ่มต้นขั้นต่ำเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นนะครับทุกคนมีทั้งระบบ Android และ iOS นะครับสามารถสุ่มได้นะครับขั้นต่ำนะครับเพชร 1,000 ถึง 5,000 เพชรเลยนะครับทุกคนและยังมีโอกาสนะครับได้ตัวละครระดับ Legend นะครับทุกคนระดับ EX นั่นเองนะครับตัวละคร EX สามารถเข้าไปใช้บริการเข้าไปสุ่มกันได้นะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปแล้วไปสุ่มกันเลย
เมื่อศัตรูนะครับโจมตีเราจนล้มหรือว่าโดนซัดจนกระเด็นนะครับก็จะเปลี่ยนสีอัตโนมัตินะครับให้กับตัวละครของเรานะครับเป็นธาตุที่ได้เปรียบนั่นเองนะครับทุกคนและยังไม่รวมถึง skill 1 skill 2นะครับทุกคนสามารถเพิ่มพลังโจมตีได้ถึง 100% นะครับการเพิ่มพลังโจมตีนะครับก็จะเพิ่มโดยการเก็บ stack นะครับสามารถเก็บ stack ได้จาก skill 1นะครับหรือว่าการตีธรรมดานะครับทุกคนก็จะเพิ่มทีละ20นะครับทุกคนการเพิ่มพลังโจมตีนะถ้าโจมตีถ้าโดนทีละ2ตัวก็เพิ่มทีละ40เลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเพิ่มยังไง รอเขาบวกกันก่อนผมยังไม่เอาด้วยหรอก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเนี่ย skill 1เตะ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 เนี่ยตอนนี้นะครับพลังโจมตีขึ้นแล้วเพิ่มขึ้น 40% แล้วนะครับ เพิ่มขึ้นแล้ว40เดี๋ยวเราเข้าไปตีธรรมดาดู ตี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  ตี ตีโอ้ตายนะครับตอนนี้เพิ่มเป็น60แล้วตีตี ตีโอ้โหตายตายตายยามาโตะตายไปแล้ว ลูฟี่ก็จะตายแล้วนะ ลูฟี่ก็จะตายก็เตะเลยสิครับลูฟี่ก็ตายไปเลยสิครับเลือดเหลือแค่นี้จะเหลือไว้อะไรล่ะ โอ้โห ยังอยากลองแบบว่าตอนเลือดมันเยอะๆว่ะ ว่ามันจะแรงแค่ไหนโอ้อะไรวะเกมกระตุกโอ้โหสุดยอด เกมกระตุกหรือว่าเป็นพ่อปลานักสู้วะคนดู เตะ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 โอ้โหมันหลบได้ มันหลบได้ดีก่อน เก็บเลือดก่อน โอ้มันหลบได้ ตีธรรมดาไป ตีธรรมดาไป สามารถเก็บ stack ได้ด้วยการตีธรรมดาด้วยนะตีตี โอ้โหมันหลบได้แล้ว โอ้โห มันเป็นนะเนี่ยหนวดขาวตัวนี้มันเป็นนะเนี่ย มันเป็นนะเนี่ยมันเป็นนะเนี่ยตายไปดีโอ้โหเตะแรงอยู่นะคนดู skill หนึ่งก็แรงนะ แรงจัดแรงจัด ยามาโตะ ยามาโตะ ยามาโตะหลบได้ ยามาโตะหลบได้เราก็หลบได้ ยังไง ยังไงเราจะชนะแล้ว อุ้ย ยังไงลูกเตะโอ้โหโดนขัด โดนซัดจนปิวนะครับเวลาเราโดนซัดปิวเราก็เปลี่ยนเป็นสีที่ได้เปรียบนะครับเป็นธาตุที่ได้เปรียบเดี๋ยวเจอลูกเตะเท้าไฟลูกเตะเท้าไฟลูกเตะเท้าไฟโอ้โหตอนนี้เพิ่มมาเป็น 40% แล้ว ไหนลบอยู่ เตะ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 ตอนนี้เพิ่มเป็น 60% แล้วโอ้โหแต่ว่า skill มันรีช้าอยู่นะ เตะเตะโอ้โหเตะไม่โดน เตะเตะเตะ โอ้ออกมาออกมาก่อน โอ้โหกระเด็น กระเด็น กระเด็นจัด ก็เตะเท้าไฟไปดีเตะเท้าไฟตอนนี้เพิ่มเป็น 100% แล้วเดี๋ยวเรารอดูนะครับทุกคน 100% จะแรงแค่ไหน 100% นะครับทุกคนโอ้โหกระเด็นไปเลยโคบี้ตายไปเลยนะครับแต่ว่าลูฟี่เกือบตายเหมือนกันแต่ว่าไม่ตาย ตายไปซะอู้นิดเดียวจะตายแล้วลูฟี่จะตายแล้ว ตายไปดิโอ้ยไม่ได้ดูธง คนดูโอ้ยจะแพ้ เฮ้ยไปดึงธงโอ้โห แพ้ไปนะครับคนดู คือเป็นตัวที่เล่นสนุกนะครับไล่ฆ่ามันๆนะครับทุกคนสำหรับซันจิบุกถล่มนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกเกมนะครับเกมที่2นะครับ เอาละครับและเราก็มาต่อกันในเกมที่2นะครับทุกคนและหลังจากที่เกมที่1บอกเลยว่าโคตรมันนะครับสำหรับซันจิบุกถล่มนะครับทุกคนเตะมันๆไปเลยนะครับอย่าเพิ่งบวกดีกว่า รอดีกว่าให้เพื่อนบวกก่อน โดน stun ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราหายจาก stun ค่อนข้างเร็วนะ ก็ลูกเตะเท้าไฟกันไปก่อนนะครับโอ้โหเตะทีเดียวนะครับเพิ่มพลัง 100% นะครับแล้วก็ skill 2เตะไคโดฮะ อะไรอ่ะโดนไคโดสวน ผมโดนไคโดสวนทีเดียวตายโอ้ กำลังจะโชว์พลังลูกเตะ 100% นะครับ ไม่ได้เตะซะงั้น โดนไคโดก่อน ปัดโธ่ คือ skill มันออกช้าๆยังไงไม่รู้นะคุณดูนะ ก็เตะไคโดไปก่อนเตะเท้าไฟไปก่อนเก็บ stack ไปก่อนพลังโจมตีตอนนี้ 40% 40% แล้วไงไคโดมาดิมาเถอะ มาเถอะ มาเตะธรรมดาไปก่อนเตะธรรมดาไปก่อน 60% เปลอสเปโลเปลอสเปโลใช่ไหมเปลอสเปโลใช่ไหมเตะไปก่อน 100% เปลอสเปโลตายไคโดอยากลองไหมไคโด 100% อ่ะ 100% อ่ะอยากลองไหมไคโดอุ้ยเกือบตายนะไคโดเกือบตายนะไคโดเกือบตายนะก็เตะธรรมดาไปก่อน อุ้ยโดนเดี๋ยวโดนลูกเตะเท้าไฟโดนลูกเตะเท้าไฟอู้ไม่ตายอีก ตายปะไม่ตายนะ มันมีเกาะนะคนดูนะใครโดนมีเกาะเก็บเลือดก่อน เก็บเลือดก่อน อุ้ยแม่งเยอะจัดเลยว่ะไคโดอ่ะ ลูกเตะ นี่ไคโดเยอะจังวะ โอ้โหเหมือนตัวมันม่วงใน ROV อ่ะไคโดอ่ะคือเยอะจังวะเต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 ะโอ้โหมันหลบได้ โอ้มันหลบได้มันได้เกาะโอ้โห โอ้ ไคโดแม่งเยอะจัดเลย เดินกันมั่วเลยเหมือนใน ROV อ่ะเหมือนเป็นไอตัวมันม่วงอ่ะของ Dark Slayer อ่ะ เหมือนจัดเลยนะมันเดินกันแบบเนี้ย โอ้โหสุดยอด คือฝั่งเรามีแค่ธงเดียวยังไงเตะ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 ไคโดตายไปหนึ่ง ไคโดตายไปหนึ่ง พลังโจมตี 20% 20% ก็พอมั้ง เป็นไง 20% พอ ยังไงลูฟี่ ลูฟี่ยังไง เอาเลยไหมเอาเลยไหมเตะไปก่อนเตะเก็บ stack ไปก่อน 20% 20% ไปก่อน โซโล ก็เตะไปก่อน เตะธรรมดาไปก่อน โอ้เขาหลบได้วะ หลบได้ก็ลูกเตะเท้าไฟไปก่อน ใช้อันติไม่ได้วะ โอ้จบแล้วนะครับทุกคนสำหรับเกมนี้ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับซันจิบุกถล่มนะครับก็เล่นสนุกนะครับ เป็นตัวที่เล่นสนุกแล้วก็เตะค่อนข้างแรงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ถ้าใครชื่นชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับคนดูสวัสดีครับ